เฮ้ยหยดน้ำนี่ยังเล่นได้ไหมในเต็นท์เดี๋ยวนี้มันยังมีขายกันอยู่ไหมอะ
น้อยแล้วหายากแล้วอย่าบอกว่าเล่นได้ไหมหาให้ได้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าให้แนะนำจากใจจริงนะเล่นได้ไหมถ้าจะเล่นเพราะงบน้อยต้องเรียนตรงๆว่าเก่าแล้วเก่าจนอาจจะไม่คุ้มกับค่าซ่อมที่อาจจะขับไปซ่อมไปเพราะก็ตามอายุเนาะอ่าตัวแรกต้องบอกว่าหยดน้ำจริงๆคำว่าหยดน้ำมันคือ minor change นะ minor change ของ Soluna อ่า Soluna ตัวแรกปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มา minor change ตอนปี เก้าเก้า เก้าเก้า ก็จะเพิ่มไฟถอยที่ฝาโปร่งท้ายสองอันอ่าดูไกลๆเหมือนหยดน้ำเขาเลยเรียกท้ายหยดน้ำหยดน้ำนั่นก็คือโซลูน่านั่นแหละแต่เป็น minor change นะฮะเล่นได้ไหมต้องบอกว่าถ้างบน้อยนะเพิ่มอีกหน่อยได้ Vios ตัวแรกคุ้มกว่าไงนะแล้วก็ขับขี่อะไรมันสู้ Vios ไม่ได้ มันงอกงอกแงกแงกกองกองแกงแกงอ่ะก็ตามดีไซน์ยุคนั้นเพราะว่ามันออกมาเป็น city car ตัวแรกของค่ายเพราะนั้นวัสดุหลายอย่างค่อนข้างบอบบางดูเฉยๆมือหงมือจับอะไรหักง่ายระบบล็อกนี่ยังเป็นแบบเป็นดึงเป็นตึเป็นปุ่มดึงเล็กๆอะไรเงี้ยก็ก็หลุดง่ายหักง่ายเนาะเก่าคืออายุมันเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็วัสดุบอบบางหลายชิ้นแตกง่ายหักง่ายนะครับแต่ข้อดีก็คืออะไหล่มันถูกมีอะไหล่แท้อะไหล่เทียมอะไหล่ของไต้หวันของอะไรเงี้ยมันหาง่ายทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วเพราะว่าปีเก่าไม่ค่อยมีคนผลิตให้แล้วอาจจะต้องวิ่งตามเซียงกงก็ยากแล้วคือคืออะไหล่เนี่ยเริ่มยากแล้วผมว่าไปทาง Vios ดีกว่านะถ้าให้แนะนำนะอ่ะ